ฮ่า ปะ
ภูมิใจดีไหมเนี่ยเกิดกลางแมปเลยเนี่ย
เฮ้ยไปผีไปในนี้เว้ยปุโรหิตไอ้ไม้สายฟ้าน่ะ
เกิดกลาง map จริงเหรอนี่อยู่กลางโบสถ์
ไปดีกว่า
<chuckles> กลาง map เลย มึงแย่งเกิดกลาง
<laughs>
map อะไรโม้ไปเนี่ย
มันโบใครเห็นก็รู้ว่ามันโบอุ้ยใค
ไม่ อยู่นอกโหมดอยู่นอกโหมด
รมาเล่นดักโบราณปั่นช็อตแล้วทิ้งกันด้วย
นี่ช็อตโชว์ไปที
เดี๋ยวนะ
มัน เป็นปุโรหิตอีกแล้ว
ใช่ปุโรหิตอีกแล้ว ปุโรหิตอีกแล้วแล้วก็เป็นกูอีกแล้ว
และ โอ้เรียบร้อยครับใครโดนกลางแมปอะครับ
โอ้โหโดนริมแมปนี่แหละครับ
ผมเห็นนะครับ
ทำไมอ่ะ
ใกล้ๆผมเลยครับ
แล้วทำไมผมต้องโดนนะครับผมอยากรู้แค่นี้เลยครับ
เฮ้ย
โอ้ยอย่าเพิ่งคว้างอะไรมาตอนนี้ไม่เอาไม่สู้ไม่เล่นด้วยหรอก
ย้ายก่อน
เฮ้ย ให้ตายดิ ทำไมต้องเป็นเรา
รักชีวิตอย่าคิดสู้เมียครับ
<chuckles> ทำไมมันมีแต่คนอยู่เครื่องปั่นทั้งนั้นเลย
ทุกคนต่างต้องการปั่นไฟยังไงล่ะ
ไม่ต้องห่วงพี่คนแชร์ damage เยอะจัดเลย
ได้เลยครับเดี๋ยวพี่ไปวิ่งโดนชนรัวๆเลยคนเดียวที่ถูกชนในปาร์ตี้ ขอและหนึ่งฮิต ว้าวไปแล้ว
โอ้โห โอ้สุดยอดเลยครับ
คนแชร์เป็นร้อย
กดแชร์เป็นร้อยเอ้ยจะตีเหรอกูมีคนแชร์ damage เยอะนะเว้ย
โอ้โหชั่ว
<laughs> เฮ้ยมันบิ๊ก
ไม่มีแล้วพี่ตอนนี้แชร์ทั้งหมดเลยแชร์ทั้งหมดเลย
เฮ้ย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 คีมึงก็นึงกูใช้สมาธิอันสูงส่ง
ไม่รีบนะไม่รีบ
โอ้ยนี่ไงยังรอดอยู่ก็แชร์หมดเลย
โดนอีกโดนอีกโดนอีกจะโดนอีกแล้ว
ไม่โดนไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
จะโดนอีกแล้วไม่จะโดนจริงๆ
โอ้ย
เจ๊โห
โอ้ยวิ่งมาหากูด้วยโอ้โหสุดยอดเลย
เฮ้ยกูไม่ได้ตั้งใจมึง
<chuckles> มันโกหกมันโกหกอย่าไปเชื่อ
ไอ้ยี่ โอ้โหมันเอากูแทนมันเอากูแทน
<laughs> พี่วิ่งออกมาให้ได้
เฮ้ยไปดีกว่า
เฮ้ย
เออ <chuckles> ไหวหรือเปล่า
เฮ้ยไอ้
เรียบร้อยต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตา
ปืนอะปืนอะมีไหมมาช่วยหน่อย
มีแต่ไอ้นี่แผนที่
มันเป็นทนายมันหาถามหาปืน <chuckles>
เฮ้ยมันยืนบูชาอะไรอ่ะ
โอ้ย ไอ้เดียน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 ทนายคนนั้นอะเดียนเดียน
เนียน เนียนอะไร
เออเดียนเออ
โอ้ยพับไม่ทัน
เฮ้ยบาร์เทนเดอร์คนนั้นอะวิ่งมาหน่อย
อะไรวะหน้าตรงนั้นน่ะอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ทนายลุกได้ไหมอะลุกตัวเองได้ป่ะเปิร์กมาแล้วป่ะ
ลุกได้ลุกได้ลุกได้
เออ
โอ้โหโดนดักข้างหน้าเลย
เฮ้ยลุกแล้วช่วยเลยลุกแล้วช่วยเลยเอาแบบเร็วๆอ่ะ
โอ้จัดไปครับพี่
เออเราอย่างนั้นดีครับ
แต่เขาล่อมาทางนี้นะ
เฮ้ยลุกทัน เออมันโดนมันโดน
โอ้โหต่อหน้าต่อตา
เออต่อหน้าต่อ๊ตาต่อหน้าต่อตา
เอะ
อย่างอีกยังไม่
ไปช่วยทันไหมน่ะ
มีใครช่วยเลย
เอ้าก็เมื่อกี้บอกให้นายไปช่วยไม่ใช่เหรอ
ไอ้ดายมันยังไม่ลุกเลย
ไม่ยัง ไม่ลุกเลย
เอาเหรอ
อุ้ยมันอยู่แถวนี้ไม่กล้าลุกอ่ะเดี๋ยวคานไปใกล้ก่อน
ลุกเลยไอ้นี่โบราณวัตถุมันสู้อยู่
มันสู้ตรงที่นี่ดิเตียง
มันตีทิ้งไปแล้วไง
อุ้ยอย่าหายตันดิหุยเฮ้ เฮ้ย ขอบใจไปแล้วเอาลง The Fat I am Mary Allen
ผมรักทุกคนครับ
เอ้า
อุ้ยเหี้ยสะดุ้ง
ว่าไงเพื่อน โอ้ แม่
สายฟ้านี่คือของมันใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
ถ้าเราไปกดนี่ก็คือโดนใช่ไหม
ไม่รู้ว่ะ
มันติดสแต็กเฉยๆเรียบร้อย ตอนแรกกะจะมาช่วยนักโบราณ <laughs> ไม่เห็นว่าพี่วิ่งสวนมา
วิ่งมาแต่ไกลเลยแหละเอาจริง
ปกติเห็นเงาไหมรอบนี้ไม่เห็นเงา
แป๊บนึงตอนนี้เหนื่อยอยู่
เอ้า
เดี๋ยวที่อะไรวะเนี่ยทำไมมันไปล้มกันหมดเลยล่ะ
เรียบร้อยล้มกันหมด
แป๊บนึงนะทนายกำลังหาอาวุธอยู่
อะไรเนี่ย
ไม่เห็นว่าวิ่งสวนมาโอ้โหพลาดเลยเออเดียวเอง
เออ
เสียดาย
ไปแล้วเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เฮ้ยคนนั้นอ่ะคนนั้นอ่ะช่วยได้เปล่า
ช่วยได้แหละช่วยไม่ได้แล้วช่วยได้แหละมาละวิ่งมาละ ใครมาโดน จับบัตรไว้
โหแล้วโหแล้วนี่อยู่ขอบแมป
เฮ้ยนายลุกเองได้ปะ
ไม่ได้ลุกไปแล้วลุกเองอ่ะ
โอเคโอเคงั้นปล่อยต้องปล่อยต้องไปช่วยนายก่อนเดี๋ยวเราตาย
ฮะ
<laughs> อย่างนี้ก็ได้นะ
ไม่คือถ้าเราตาย
เหลือตั้งเยอะ
ไม่คือถ้าเราตายก็คือไม่มีไอ้นี่ช่วยเลยนะ รู้ต้องมาช่วยมึงวะ
โหแล้วแม่งอย่างไกลอ่ะ
เออกูช่วยมึงก็ได้
ไม่ทันแล้วถ้ามาช่วยอย่างเงี้ยเฟสหนึ่งก็เลยละนักโบราณวัตถุก็นอนอยู่ตรงนี้
เออ มึงเชื่อใจกูอะขอแค่เชื่อใจอ่ะ
เฮ้ยมันวับอ๋อมันกลับนะมันวับกลับนะ
เออให้มันกลับมาเถอะเคยกลัวเหรอ มาจริงๆวะ
มาแทงอยู่เนี่ย
ไปกันเถอะเราเฮ้ย เฮ้ยไปแล้วไอ้น้องแฟน โอ้
ตัวอะไรวะพี่โดนช็อต <laughs>
ทำไม
เป็นไง
ทำไมมันต้องโกงกูแบบนี้เนี่ย
เดอะแฟตรองเท้าหลุดเหรอครับ
เหี้ย โอ้โห เห็นไหมล่ะบอกแล้วไปช่วยมันต้องตายอ่ะ
เฮ้ยแต่อย่างน้อยก็เนี่ยลุกตั้งสองคนเลยนะ
โอ้โห
ผมจะสานต่อเจตนารมณ์พี่
แม่งเอ้ย
มีความสุขจังเลยครับนอนอยู่กับรากมะม่วงเนี่ย
โอ้โหโดนไล่ โอ้
โคตรเศร้า เออ
ทำไมวะ
ยังไม่ไปเลยน้องลู่อะ
เออหญิง
ยังไม่ไปไหนเลย
เอออ้าวแล้วมันกดปุ่มยอมแพ้ไงเนี่ย
โอ้
กดปุ่ม C อะไรก็ได้แล้วเราเอาเมาส์กด
กด ESC อ่ะแล้วก็กดคำว่ายอมแพ้
เลือก
ท้อเลย
เนี่ยดูแบกไว้8,000เนี่ย มากกว่าฮันอีกเดียวแต้มเนี่ย
ผมโดนลากมาแล้วผมโดนหมายหัวเลยอะครับ
ฮะ หันหมื่นครับหันหมื่นครับโทษทีครับตายก่อนสินะฮะเลยไม่เห็นนะ
ไม่ครับ ไม่ครับจอผม8,000นะผมจบแค่นี้ครับ
<laughs>
ไม่ครับผมอีกจอผมครับผมอีกจอผมครับไม่ไม่อุทูอุทูอุทูไม่ไม่ไม่
ตายก่อนไงฮะเลยไม่เห็นไงว่าแต้มคนอื่นเท่าไหร่กัน
โอ้มัน
ไม่ไม่ไม่
ฮันมัน12,000กันนะ
อุทู